สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะวันนี้เรามาพบกับประเพณีอีสานพื้นบ้านนะคะขบวนการแห่นาคนะคะ ของ ระเบียบวาทะศิลป์นะคะแดนเซอร์สวยๆนักร้องรูปหล่อสามหนุ่มสามสไตล์นะคะ นนท์ชัยนันท์โตรินวงภักดี โบ้วัชระนะคะคลิปสวยๆงามๆจากเอกบิ๊กโชว์ครูเอกครูมินินะคะแล้วอย่าลืมมาให้กำลังใจน้องโบ้น้องโตรินแล้วก็นนท์ชัยนันท์ด้วยนะคะพ่อพรามอย่าลืมยายwandee ชาแนลนะคะกดแชร์กดไลค์นะคะกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะระเบียบวาทะศิลป์ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปขอบคุณค่ะ
ไอ้บวชเป็นพระอย่าได้ห่วงหาเด้อแฟนขอบวชทดแทนคุณบิดามารดา3 เดือนเด้องานไปทางไอ้คืนกลับมากอดหมอนตั้งหน้าแทนไอไปก่อนคนดีกอดหมอนตั้งหน้าแทนไอไปก่อนคน ดี มันคือผู้สาวนะเขาอยู่หน้าเวที บัดนี้ อายสิขอเบาฟังเดือสานันสีสั่งอย่ามานั่งไก่ไก่ฟังความอายสีสั่งความ หากให้ไปอยู่คำเอาพระธรรมปิดที่เพิงให้บุญถึงแก่เจ้าหาพาเข้ามาส่งทาง เรื่องของสองเฮานั้นจังขึ้นอ่านมือกินดอกให้เจ้าของของคาย ออกพรรษา จังมา เว้า วันนี้ระเบียบวาทะศิลป์